นี่แมงดาจ้ะพี่น้อง หลายก็รอบแรกคุณจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดียามมื้อแลงนะจ้ะพี่น้อง วันนี้จะพาพี่พาน้องมา เบิ่งวิธีการแอลจีซอนจ้ะ ในค่ำของวันที่เจ็ด มกราคมหกห้าคือเก่าจ้ะพี่น้อง จ้ามื้อแลงจะพาพี่พาน้อง มาเบิ่งนะจ้ะเนาะ ว่าวิธีการแอลจีซอนมองที่ ชีวิตเฮ็ดมาเก็บ ที่มาขุดให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อเช้านี่เป็นจังไดนะจ้ะเนาะ ไปจ้าถ้ารับส่งกันเลยจ้ะมื้อแลงจ้า นี่จ้าพี่น้องหมองแอลจีซอนนะจ้ะเนาะ มันก็ใส่เครื่องเสียงจ้ะ ใส่เครื่องเสียงนะจ้ะพี่น้องนี่ แอลนะจ้ะ คนจ้ะ เดี๋ยวมื้อแลงเปิดแอลแล้วก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้ะ ประมาณสามสี่ทุ่มนี่ละจ้ะว่าสิได้หลายบ่ นี่เป็นกะละมังที่เฮาสิเฮ็ดให้เพิ่นลงแล้วจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นเอางุ่ม ไต่ไฟจ้ะพี่น้องนี่งุ่มไว้จังซี่จ้ะ บ่ให้จีซอนเพิ่นออกนะจ้ะเนาะ เวลาเพิ่นลงมาเพิ่นมามันก็สิมาลงกะละมังนี่แหละจ้ะ เวลานั้นเฮาก็มาเอา ตัวล่างก็มีเลยจ้ะพี่น้อง ก็ปูผ้า บ่ให้เพิ่นลงขี้ดินจ้ะ นี่จ้ะมองที่มาขุดให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อเช้า จ้าก็ถามมารอลุ้นกันมื้อแลงจ้ะพี่น้องว่าสิลงหลายบ่เนาะจ้ะเนาะ ถามมาฟังเสียงแอลจีซอนจ้ะมื้อแลงสิพาพี่พาน้องมายามมาเบิ่งจ้ะ ว่าสิได้หลายบ่จ้ะคือสิลงหลายบ่มื้อนี้เพิ่นก็เอาอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้าตอนนี้ก็ ไปหาทำกับข้าว แลงกินก่อนจ้ะพี่น้อง ถ้าพบพอกันย่ำประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มจ้า อาจ้าพี่น้องจะพาพี่น้องมาเนาะจ้ะสิพาไปเบิ่ง นี่เราจะเสียงแอลจีซอนเนาะจ้ะเฮาก็ไต่ไฟไว้จังซี่จ้ะ จะหางบนเป็นไฟ เอิ้นแมงไหม้เนาะจ้ะ ไปจ้าไปเบิ่งว่าแมงซอนมาหลายบ่จ้ะ นี่จ้ะมันก็เริ่มมาแน่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ามาแน่เลยจ้ะ ถือว่ามาหลายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้าตามที่ชีวิตเห็ดบอกเนาะจ้ะเนาะ จ้าสิพานี่จ้ะ จีซ่อนรอบแรกของเฮา เดี๋ยวก็ต้องมายามอีกนะจ้ะพี่น้อง ยามอีกรอบนึงรอบเช้าจ้ะ จะถามมารอลุ้นนำกันว่าสิมานบ่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิลงหลายบ่ มีหอจีหลีดเลยพี่น้องนี่ นี่จ้ะ มีแต่โตงามๆเลยพี่น้องพุ่นนะมีแต่ไข่เลยจ้ะ นี่แหละจ้า ไปจ้าถ้าลุ้นนำกันอีกรอบนึงจ้ะพี่น้องรอบเช้า อาจ้าพี่น้องมายามรอบเช้าจ้า ว่าสิมีบ่ใจรอบเช้า นี่จ้ะ โอ้หลายจ้ะพี่น้องมีหอมแมงดามัน จ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเอารอบเช้าจ้า นี่หอมแมงดาจ้ะพี่น้อง หลายก็รอบแรกคุณจ้ะพี่น้อง นี่สิตัวงามคุณจ้ะ รอบเช้าก็ได้หลายกว่ารอบค่ำอยู่จ้ะพี่น้อง ระยะเวลามันดนนะจ้ะ อันหน้าฮ้อนนี่เอาสามรอบสี่รอบจ้ะ แต่บางมื้อก็รอบเดียว ก็มีจ้ะเพราะว่ามันยังหนาวอยู่ กะละมังที่เฮาอันนี้ไว้เฮาก็ต้องทำความสะอาดจ้ะ นี่จ้ะ ครึ่งถังสีเลยจ้ะพี่น้องรอบเช้า นี่จ้ะ ไปจ้า กลับบ้านกันจ้ะเอาไปร่วมกับตัวเมื่อคืนว่าสิได้หลายส่ำใดนะจ้ะพี่น้อง ไปจ้าถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันจ้ะ ที่ซ่อนตัวสวยๆจ้า จ้าวันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปสำหรับมื้อนี้กันจ้าพี่น้อง ขอสวัสดีในเสาร์วันที่แปดมกราคมหกห้าจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้ายอดที่ซ่อนของเฮาที่ใดมื้อนี้ นี่จ้ะ เครื่องกะละมังอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิสั่งให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วจ้ะเนาะ ว่าได้หลายส่ำใด จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้าพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของชีวิตเห็ดจ้ะ จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า นี่จ้ายอดที่ซ่อนของเฮาที่ใดมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ รวมกับมื้อคืนแหละจ้าพี่น้อง จ้าก็ตีไปได้ประมาณสามกิโลนี่แหละจ้ะนี่ เพิ่นลงบ่ทันหลายแล้วจ้ะ